ซึ่งวันนี้คุณจะได้ไอเดียเกี่ยวกับการใช้บล็อกแก้วแน่นอน
งาน architect ญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นว่าเอ้ยเขามีการใช้บล็อกแก้วให้ทำไมมันเท่วะเออ
อ่า แล้วทำไมเราใช้แล้วไม่เท่จะมาใช้ตัวนี้เลยนะครับบล็อกแก้วจากช้างแก้วนะครับจะเป็นรุ่น
ครับ ครับผม
ซี เค Half นะครับแล้วก็จะเป็นแบบลายคือหยาดเพชร
อ่า อ่ามันก็จะเป็นโมเดิร์นแบบใสนะครับ
ใสๆเลยใสกิ้งแก้วเนี่ยมันจะเป็นการที่นำวัสดุที่เป็นแก้วนะครับนี่เป็นแก้วนะมาขึ้นรูปและเห็นรอยต่ออะไรตรงนี้ไหมมันคือเอาแก้วเหมือนสองชิ้นมามาประกอบกันและข้างในมันจะเป็นสุญญากาศ
ครับผม ครับ อ่า ใส ครับ
การที่มีสุญญากาศข้างในเนี่ยมันจะทำให้องค์ประกอบของเขาเรียกว่าอะไรทั้งความหนาทั้งสุญญากาศมันจะทำให้บ้านอ่ะเราเนี่ยเย็นขึ้น
อืม
ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ความหนาเนี่ยเขาจะทำมาอยู่ที่แปดเซน
อ่าฮะ
แปดเซนเนี่ยคือเอาง่ายๆว่ามันจะสามารถไปใช้กับวัสดุก่อทั่วไปพวกอิฐมวลเบาอิฐมอญอะไรได้
อ่ะ เป๊ะอ่ะ
ขนาดในตามท้องตลาดเขาจะมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ถ้าคุณเคยเห็นการใช้บล็อกแก้วให้มันมีเอ่อเขาเรียกว่าความสวยงามเนี่ยมันอาจจะต้องเลือกอะไรที่มันดูเป็นมินิมอล
อืม อ่า
ลวดลายน้อยแล้วก็ให้มันมีจำนวนที่เยอะพอสมควรให้มันรู้สึกว่ามัน
อ่า
Impact เราจะทำบ้านเนี่ยให้เป็นลักษณะที่เป็น glass house คือบ้านที่สามารถที่มองทะลุผ่านเข้ามาได้
อืม เข้ามาอ่า
เปิดเผยแต่ไม่ปกปิด